เจ๊โกหกหนูอีกแล้วนะ ทำไมเจ๊ต้องให้ความหวังหนูด้วยอ่ะ เจ๊บอกว่าเจ๊จะมาส่งของให้หนูวันจันทร์น่ะ แล้วหนูอ่ะ คือแบบรับของแล้วไม่เห็นเจอเจ๊เลยอ่ะ เจอแต่พี่ขนส่งคนเดิมอ่ะ ว่าซั่น เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ อันนี้เล่นมุกปะ หรือเล่นเอาฮาปะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่เว้ย คือเข้าใจไหมว่าขนส่งจะไปส่งของให้แกวันจันทร์ ไม่ใช่ว่าฉันน่ะจะนั่งรถไปหาแกที่ราชบุรี
เคยมีคนพูดใส่เราว่าหาเงินได้อะทำไมไม่รู้จักเก็บ ถามจริงๆนะ รู้เหรอว่าเบื้องหลังเราต้องใช้จ่ายอะไรบ้าง อย่ามองแค่เพียงว่าซื้อของกินดีๆ มองผ่านๆ ก็คิดว่าไม่รู้จักเก็บเงินน่ะ ของบางอย่างอาหารบางมื้อ มันอาจจะเป็นรางวัลสำหรับการหาเงินได้ อย่างเหน็ดเหนื่อยก็ได้ ทุกคนไม่เคยเห็นเราตอนทำงานหรอกนะ แต่ทุกคนน่ะเห็นแต่เราไปซื้อของแพงๆ แต่ทุกคนไม่เคยเห็นเราตอนเราทำงานหามรุ่งหามค่ำ ไม่เคยเห็นเราตอนเราอดหลับอดนอน ไม่เคยเห็นเราตอนเราป่วยหนักๆ เพราะว่าเราไม่มีเวลาพักผ่อน ทุกคนไม่เคยเห็นเราในมุมแบบ คือ แต่ทุกคนตัดสินเราว่าเราเป็นคนยังไงอะ
เมื่อมีคนถามฉันว่าส่งของบ้านเดียวไม่อายหรอ ถามก่อนค่ะว่าอายทำไมคะ มีอะไรต้องอายก่อน ประเด็นอะบ้านเดียวก็คือเงินค่ะ บางทีบ้านเดียวยอดเป็นพันก็มี ไม่เคยอายเลยค่ะที่ส่งของบ้านเดียว ถ้าสมมติฉันส่งวันละหนึ่งบ้านทุกวัน 1 เดือนฉันก็ส่ง 30 บ้านถูกไหม นั่นแหละค่ะคือเงินที่เอาไปต่อทุน ไม่เคยอายเลยค่ะ มีออเดอร์ดีกว่าไม่มีค่ะ เน้นส่งของไว ไม่ดองของ ไม่รอให้มีออเดอร์เยอะๆแล้วค่อยส่งค่ะ เน้นลูกค้าได้รับ
หลังจากทำบุญเสร็จผลบุญมันแรงกล้ามากมึง จับสลิปปลอมได้หนึ่งกลุ่ม ให้ชื่อว่าน้องปลาสวายไปเลยค่ะ โอนสลิปปลอมโอนเงินมา 0.1 สตางค์ ไอ้เราก็เลยส่งข้อความไปว่ายอดเงินมันไม่เข้านะคะ ขอสลิปใหม่ได้ไหมคะ น้องปลาสวายก็ตอบกลับมาว่างั้นก็ยกเลิกไปแล้วกันค่ะ เราก็เลยถามว่าอ้าวตัวเองแล้วสลิปนี้จะให้ทำยังไงคะ มึงรู้ปะกู
เจ๊หนูมาสั่งของค่ะ หนูโอน wallet นะ รวมยอดให้หนูหน่อย โอเค เดี๋ยวรวมยอดให้ เอ๊ะ แต่ว่าตัวเอง wallet อะมันมีค่าธรรมเนียมมาเดี๋ยวนี้มันหักอะไม่รู้เป็นอะไร ตัวเองใส่ซองแดงมาให้พี่นะ ฉันก็บอกน้องแบบนี้ใช่ปะ น้องบอกว่า อ้าวเจ๊ หนูอะไม่มีซองแดงนะ บ้านหนูมีแต่ซองสีขาวคล้ายๆซองผ้าป่า แล้วหนูก็ไม่สะดวกไปส่งไปรษณีย์ให้เจ๊นะ ว่าซั่น มึง กูว่า กูกับลูกค้าพูดกันคนละเรื่องเดียวกันแล้วล่ะ หนูลูก พี่คงสื่อสารหนูผิดแหละ มันคือซองอั่งเปาที่เป็น
เพราะว่าเธอนั้นมาทำให้ใจฉันไหว เธอมาทำให้ใจของฉันมันถึงขั้นรุนแรงอย่างนี้ ขอร้องให้เธอช่วยอยู่ ขอให้เธอช่วย
เมื่อมีคนถามฉันว่าส่งของบ้านเดียวไม่อายหรอ ถามก่อนค่ะว่าอายทำไมคะ มีอะไรต้องอายก่อน ประเด็นอะบ้านเดียวก็คือเงินค่ะ บางทีบ้านเดียวยอดเป็นพันก็มี ไม่เคยอายเลยค่ะที่ส่งของบ้านเดียว ถ้าสมมติฉันส่งวันละหนึ่งบ้านทุกวัน 1 เดือนฉันก็ส่ง 30 บ้านถูกไหม นั่นแหละค่ะคือเงินที่เอาไปต่อทุน ไม่เคยอายเลยค่ะ มีออเดอร์ดีกว่าไม่มีค่ะ เน้นส่งของไว ไม่ดองของ ไม่รอให้มีออเดอร์เยอะๆแล้วค่อยส่งค่ะ เน้นลูกค้าได้รับของเร็ว ไม่เคยอายเลยนะคะที่ได้ส่งของบ้านเดียว เพราะเรารู้สึกว่าบ้านเดียวก็คือออเดอร์ บ้านเดียวก็ต้องส่ง ฉัน
อยู่การสุดท้ายนั้นรักสลายไป พอ
ดวงใจไปบนนภาดื่มด่ำคืนนี้กับดวงดาราแค่ฝุ่นรักกระเด็นเข้าตาเขาไม่รักแค่หันกลับมาปลอบใจช้ำด้วยน้ำสุราเพราะคนใจร้ายจากคำร่ำลาบอกไม่ได้รักขอโทษด้วยนะขอบคุณครับรับด้วยน้ำตา
เจ๊โกหกหนูอีกแล้วนะทำไมเจ๊ต้องให้ความหวังหนูด้วยอ่ะเจ๊บอกว่าเจ๊จะมาส่งของให้หนูวันจันทร์น่ะแล้วหนูอ่ะคือแบบรับของแล้วไม่เห็นเจอเจ๊เลยอ่ะเจอแต่พี่ขนส่งคนเดิมอ่ะวะสัน เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอันนี้เล่นมุกปะหรือเล่นเอาฮาปะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่เว้ยคือเข้าใจไหมว่าขนส่งจะไปส่งของให้แกวันจันทร์ไม่ใช่ว่าฉันน่ะจะนั่งรถไปหาแกที่ราชบุรีเข้าใจบ่แม่นแบบนั้นแหม อ้าวเหรอเจ๊โอ้โถหนูเข้าใจผิดหนู sorry นะเจ๊ว่าสัน
พี่ยังไม่ส่งของให้หนูอีกเหรอคะโอนไปเป็นชาติแล้วนะคะทำไมยังไม่ส่งของอีกถ้าไม่ส่งก็โอนเงินคืนมาค่ะแล้วนางก็คือทิ้งเบอร์ wallet มาให้ฉันนะคะแล้วก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าถ้าไม่โอนจะฟ้องพ่อนะคะพ่อเป็นตำรวจค่ะแต่ประวัติด้านบนก็คือไม่มีการสั่งของไม่มีการพูดคุยแล้วก็ไม่เคย add ไลน์มาก่อนด้วยแต่เนี่ยบังเอิญว่าไปโรงพักพอดีนะคะทุกคนเพราะว่าไปแจ้งความคนที่แบบว่าสั่งของแล้วไม่เอานะคะทางเรามีบัตรประชาชนก็เลยไปแจ้งไว้อะไรอย่างงี้แล้วก็ถ่ายส่งไปว่าพี่อะอยู่โรงพักพอดีถ้าทักมาปั่นก็คือจะแจ้งความนะคะสรุปก็คือคดีพลิกนะคะทุกคนน้องบอกว่าขอโทษนะคะพอดีน้องเอาโทรศัพท์ไปเล่นค่ะขอโทษจริงๆค่ะน้องยังเด็กแค่4 ขวบอย่าแจ้งความเลยนะคะแล้วก็คือ
หนูเห็นคนอื่นเขาเจอขนส่งงานดีหนูอยากสั่งมั่งเผื่อจะได้ผู้ใหม่เฮ้ยแกพิมพ์อะไรมาแกไม่เกรงใจรูปโปตัวเองเลยนะนั่นรูปแฟนกับแกนะปะโถเจ๊เจ๊ไม่เข้าใจหรอกกิ๊กอยู่ในตู้ส่วนชูอยู่ใต้เตียงหนูก็แค่อยากชุ่มชื่นหัวใจอะเจ๊วะสัน อ่ะเดี๋ยวฉันจัดส่งไปให้แต่ว่าขนส่งแกก็ต้องไปลุ้นเอาเองนะว่าดีหรือไม่ดีแล้วเมื่อวานนางได้ของนางทักมาเจ๊หนูได้ของแล้วนะแต่หนูคงไม่มีบุญวาสนาได้เจอขนส่งหรอกทำไมอ่ะก็ผัวหนูนะสิมันเป็นคนออกไปรับปะโทหนูว่าเข้าห้องน้ำอยู่หมดกันภาพในจินตนาการหนูโอ้โหสูงขาวตี๋หล่อจะได้เตาะสักหน่อยก็ไม่ได้อีผัวนี่ต้องเอาไปมัดไว้
เธอนั้นน่ารักเสียสาแก่ใจ เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจ
วายตายแล้วครับสับปะคามึงได้บรรดุของเตยอู้ วายตายแล้วค สักปักคำด้วยบรรดุกคลองเตย ฮัลโหลคิตตี้ลูกกระโปเด แม่กูโอเอ ไอแซโบแซเบ อะตังมึงโบเบแบบว่าบอแบ6 โมง 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มอ่ะแม่กูโทรตาม โดนไม่โกงโดนไม่กุ้มโดนทำร้ายทำมึงหลอนทำสะดุ้งอ่ะกูเลยไปโรงพยาบาลพูดตังไม่ออก
เจ๊หนูมีอะไรจะบอกอะแต่เจ๊อย่าเพิ่งด่าหนูนะ คือหนูกดสั่งไปในตะกร้าสี่กล่อง หนูกดรวมไม่เป็นอะเจ๊มันกดตรงไหนวะแต่ว่าหนูกดไปแล้วนะเจ๊หนูรับจริงๆนะเจ๊เจ๊ต้องเชื่อหนูนะ อ่ะจ้ะจ้ะจ้ะเชื่อจ้ะขอแค่รับของอย่างเดียว เจ๊โกหกหนูอีกแล้วนะทำไมเจ๊ต้องให้ความหวังหนูด้วยอ่ะ เจ๊บอกว่าเจ๊จะมาส่งของให้หนูวันจันทร์น่ะ แล้วหนูอ่ะคือแบบรับของแล้วไม่เห็นเจอเจ๊เลยอ่ะ เจอแต่พี่ขนส่งคนเดิมอ่ะวสัน เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ อันนี้เล่นมุกปะหรือเล่นเอาฮาปะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่เว้ย คือเข้าใจไหมว่าขนส่งจะไปส่งของให้แกวันจันทร์